จากวันนั้น ถึงวันนี้ พวกเธอก็โตเป็นสาวกันแล้ว ออกลูก ออกผล ให้ชื่นใจ เห็นแล้วก็หายเหนื่อยครับ ประมาณเดือนกว่าๆก็น่าจะโอเค หายเหนื่อยเลยครับ เห็นแล้วหายเหนื่อย ต้นนี้เธอ ดกมาก มันดกเกิน นี่ก็ กำลังโตโตกัน แต่ชุดนี้ชุดแรกครับ ที่ลงปลูก วิตามินของเขาคือไข่ กะปิ ชูรส อันนี้ใหญ่มากครับ ดกลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่มากๆ เทียบกับมือ ต้นนี้เป็นต้นที่โตไวกับเขาหมด ในจำนวนที่ปลูกมาโตไว ให้ลูกใหญ่มาก โอเค สู้ต่อครับ ชายแขก เห็นแล้ว ชื่นใจครับ